เก็บบาตรยังไงลูกเวลา เวลาล้างบาตรเสร็จแล้วเก็บยังไงลูกดูสิไปไปดูเก็บเนี่ยบาตรใคร
ผม
เออไปไปวางก่อนแล้วเก็บยังไง เก็บไม่ครับเวลาเก็บบาตรล้างเสร็จเก็บยังไงลูกหลวงพ่อบอกไง หลวงพ่อสอนแล้วครับ ฝาออกสายคาดวางกลางลูก ครับเพื่อให้ความชื้นในบาตรมันออกไป ครับสายคาดมาดูสิขอบมันได้ไหมสายคาดไหม สายคาดถูกต้องไหมเออพับ พับสายคาดยังไงลูกพับไว้ พับให้เรียบร้อยไม่ใช่เส้นนี้เห็นไหมลูกเนี่ยต้องอย่างนี้ไปนู่นเห็นไหม อืมแล้วก็พับมาทางนี้ ปืดอ่า แล้วเกือบแล้วถูกต้อง แล้วเอาผ้าเอาฝามาวางเพราะว่าเขาจะได้มีมีอากาศหายใจไม่ใช่ฝาหงายขึ้นลูก นั่นแหละถูกแล้วฝาหงายเสร็จอืมเห็นไหมให้ช่องละเห็นไหม มีช่องว่าง มีช่องในการหายใจเขาเรียกอากาศ ออกซิเจนจะได้เข้าไปไม่ทำให้บาตรมันกลิ่นเสียอ้าวพับเออเนี่ยวางดีๆลูกโสพลเอามาวางไหนโสพลนั่งที่ไหน สามเณรโสพลนั่งตรงไหนมาวางไว้ ให้เป็นสัดส่วน สวยงาม วางข้างๆลูกหนูจะได้ไม่ต้องเหยียบ เออนี่แหละเห็นไหมวางไว้อย่างเงี้ยลูกนี่นี่ นี่เห็นไหมยังไม่สวยยังไม่สวยยังเบี้ยวอยู่บาทยังเบี้ยวอ่ะ เออ หันมาอีกอีกนึงหันมาทางนี้ลูก ครับ วางบาตรสวยๆลูก หันมาทางนี้เออโอเค หันมาประมาณนี้เห็นไหมนี่ให้ดูดีเห็นไหมครับ ทำไมถึงวางไว้ข้างเพราะว่าเวลาหนูขึ้นมา เนี่ยอาสนะหนูก็จะได้ไม่ต้องโดนบาตรนะ เข้าใจไหมครับ สาธุยัง ขอบคุณครับ ท่านผู้ชม ลูกหลานครับต้องฝึกครับ ฝึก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 เป็นนิดก็จะเก่ง เพราะการบวชไม่ว่าสามเณรหรือบวชพระก็ตาม ยากคือการห่มผ้า เก็บบาตรเสนาสนะทั้งหลายอ้าวของหลวงพ่อล่ะใครล้างบาตรหลวงพ่อ ท่านนายเก็บยังไงเก็บยังไงครับ อุปถาครูบาอาจารย์เก็บบาตรยังไงลูก ท่านผู้ชมนี่คือสามเณร ครับ ดีแล้วลูกพับใหม่เก็บใหม่สามเณรของ มาบเอื้องนะครับศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องท่านใดสนใจมาเยี่ยมมาให้กำลังใจก็ขอเชิญ